ชุดบ้าไปแล้วสุดคุ้มตกชิ้นละไม่ถึง15บาทเพียงแค่มีบล็อกชุดตากูดชุดเดียวจบครบทุกงานขันมีบล็อกให้เลือกใช้ถึง121ชิ้นไขได้ทุกอย่างถอดได้ทุกแบบขันได้ทุกมุมพร้อมสำหรับทุกงานตัววัสดุทำจากเหล็กซีอย่างดีพร้อมกล้องใส่ที่แข็งแรงสะดวกในการพกผ่ามีชุดเดียวเหมนได้อุปกรณ์ขันทั้งหมู่รถ ติดรถติดบ้านไว้สบายใจกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซื้อตอนนี้เราแถมไม่ฟรีชุดแหวนข้าง14ตัวเยโตและมีตัดกระจกตัดง่ายแค่วางกีดกดจบในชิ้นเดียวทั้งหมดนี้คุ้มสุดๆไม่ซื้อไม่ได้แล้วหากทจานใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่อินบ็อกเลยครับ